เฮ้ย คือเส้นแล้วแล้วน่ะนะเอา <laughs> โอ้โห เอางี้เลยเหรอพี่บ่าว <laughs> โอเคครับทุกคน ที่ว่าผมว่าจะไปเดินตลาดคลองถมนั้น เผอิญว่า เมมเต็ม เมมเต็มไม่พอ แบตหมดพอดีอีก โอ้โห เออน่ารักตั้งเยอะว่าจะเอาขายมาฝากทุกคนเอ้ย เกลียดดิ วัยรุ่นสายซิ่ง โอ้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรดันโล <laughs> เดี๋ยวว่าไปเขาก็แต่งสวยของเขานะ โอ้ สวยมากเลย <laughs> ขออนุญาตแซงนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ทำไมทำแบบนี้ล่ะคุณแม่ ดูนะเกือบเบรกไม่ทันนะเนี่ย กลับรถต้องระวังนะครับ โอ้ เจอน้องๆพอดีเลย เจอน้องก่อน เอ๊ะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ โอเคครับ เราก็อยู่ในช่องเจนไรเดอร์กันนะผม พี่เจนมาทำอะไรครับ คนที่รออีกแล้วเหรอฮะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า พี่สงบขับรถอะไรมา
ผมผมมา อาพันห้าครับผมเป็นสายซ้อนครับวันนี้
สายซ้อนเนาะ แนวใดนี่
ฮะ
พากันกินอะไรอย่างนี้
ยังครับผม
อ่า วันนี้น้ำมันเต็มถังฮะเลยว่าจะขับรถขับให้หมดสักขีดหนึ่งก่อนค่อยกลับ
ก็เสียเขาไปเศรษฐีมันกระบะเนาะ
เขาบอกว่าผมมาหาเศรษฐีไว้หรอก
หาเศรษฐีอะไรเนื้อตังเติมน้ำมันยังไม่มีเลยลิตรละสี่สิบสี่สิบจะห้าสิบแล้ว
โย่ผมว่าผมจะขับคันนี้จนน้ำมันกว่าจะหมดแล้วผมจะกลับบ้านได้
ระดับเสีย
ฮะ
แม่บอกแค่นั้นไหม
ว่า
ขับคันนี้ให้น้ำมันหมดก่อนนะลูกค่อยกลับมาบ้าน
ดูดทิ้งไปเลยน้ำมัน
เอามาใส่คันนี้ก็ได้
ผม
เออ
ผม
เททิ้งเลยก็ได้ค่อยกลับ
ผมนั่งคิดเบิดมืออยู่โอ้ยยังไงน้ำมันยังสิเบิดวะ อีพออีแม่บอกจังซี่ฟัง
<laughs>
ตาอะไรเลย เอาพี่มา
การขายเขาต่อ
อะไรมองอะไรกัน
ราขาย ราขายกับที่สองสเต็ปคือไอ้นี่กับห้าเจ็ด
โหนี่เขาหารายได้กันนะ
วันนี้มันราคาเจ็ดบาทเออมันเจ็ดบาท
โอเคได้หากินข้าวกัน
มันต่อไปราคาแปดบาท
<laughs>
เลย
อุ้ยไฟแซงดอก พี่สงบผมไปกินข้าวก่อนนะ
ขายแล้วครับ ครับผมไปหาเด็กแล้วครับ
ฮะ
หาเด็กแล้วครับ
เด็กไหนไม่มี
คนไหนล่ะพี่ เอ้าวันนี้ไปเจอกันด้วยนี่ไม่ใช่เหรอ พี่โดวันนี้ เจอกันไม่ใช่เหรอเราสองคนหากินทางเดียวกันไหม
หาเด็ก
<laughs> ไปละ
ขับรถดีไปเลยครับ
โอ้ยสตาร์ทเดียวว่ะ แซงแซงนะครับ โอ้อดเทโค้งเลยรถเหรอเธอ เฮ้ยเขาเลี้ยวเหรอ อาชี เธอ อดเลย